ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
คุณยายเจ๋อใช่ไหมที่ขายกล้วยทอด
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันทอดกล้วยทอดค่ะ
ขายยังไง
เริ่มต้น20 บาท
เริ่มต้น20 บาท ยายเจ๋อได้กำไรเท่าไหร่
กำไรก็มันไม่แน่ค่ะวันเดียวมันขายไม่ได้ มันก็ต้องรอ2 วัน 3 วัน ขายของที่ซื้อมาแล้วอย่างเผือกมันอะไรพวกเนี้ยมันยังอยู่ก็ต้องเอามาขายใหม่อย่างเงี้ยคือว่าทบกันไปอย่างเงี้ยถ้าฝนไม่ตกนะก็พอเอาตัวรอดได้ฝนตกมายายเจ๋อก็ขายจะไม่ได้เลยก็ขาดทุนอีกยายเจ๋อก็เซ็นเข้าไว้ปลากระป๋องบ้างน้ำมันน้ำตาลอะไรก็ว่าไป
ครับ วนลูปอยู่อย่างนี้
ใช่ค่ะแล้วก็มาให้หลานไปโรงเรียนมั่งนะคะก็แบ่งเอาทางนี้ไปทิ่มทางนั้นเอาทางนั้นมาทิ่มทางนี้อะไรอย่างเงี้ย
คุณยายก็ขายของเลี้ยงดูแลมาตลอดเลย คุณพ่อคุณแม่หนูเสียแล้วค่ะ ยายเลี้ยงหนูได้ตอนขวบกว่าๆค่ะ ก็ช่วยยายเข็นรถขายของค่ะ หลังๆคุณยายก็จะเป็นลมบ่อยหน่อยค่ะ เพราะว่ายายเขาทำงานหนักขายของก็สงสารยายค่ะ
ความมันลำบากมากนะเจอเนี่ยโอ้โหทุกอย่างสักกระเบือยี่เรือรบเนี่ยทำทุกอย่างหาเงินกิน <laughs> เข้าปากเข้าท้องเลี้ยงหลาน
ป่วยไม่สบายขายของไม่ได้
ใช่ ใช่
ทำยังไงอะครับ
ถ้าเกิดทำไม่ไหวนะยายเจ๋อก็จะหยุดวันหนึ่งพอแข็งแรงดีปั๊บยายเจ๋อก็จะมาตั้งเป้าขายใหม่อีกอย่างเงี้ย
แต่ว่ายอดเงินที่เราติดเขาไว้มันก็ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ชีวิตมันเป็นแบบนี้ค่ะเพราะมันไม่มีต้นทุนที่ว่าเงินอยู่เลยค่ะเป็นหนี้เป็นสินเขาตลอดที่จะผ่านมาก็ทำให้นู่นล้มล้มลุกคุกคานก็เป็นหนี้เป็นสินเขาเหมือนเดิมแหละ
แสดงว่าก่อนจะมาขายกล้วยทอดมันทอดเนี่ยยายเจ๋อขายอย่างอื่นมาก่อน
ขายข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วก็มาขายส้มตำไก่ย่างปลาดุกย่างมันก็ขายไม่ดี
เมื่อก่อนจะขายพวกส้มตำพวกอะไรเนี่ยก็จะขาดทุนแกก็ลองเปลี่ยนมาขายกล้วยทอดอะไรก็แนะนำให้แกขายหลายอย่างแต่ทุนแกไม่ค่อยมี
ผ่านมาก็ซื้อครับก็มันกล้วยอะไรเงี้ยฮะรสชาติแกอร่อยแล้วก็ขายถูกด้วยครับ
อร่อยซื้อบ่อยครับวันหนึ่ง20 บาทก็20 บาท30 บาท
ก็ยายเจ๋อมาขายตั้งแต่ตี 5ค่ะ บางทีก็เลิกประมาณทุ่ม2 ทุ่มเลยค่ะ แกขยันมากแล้วแกก็แบบสู้ชีวิตค่ะ แกบอกถ้าเกิดแกปลดหนี้ได้แกก็จะสบายกว่านี้บางทีแกก็ไม่สบายอะไรเงี้ยค่ะ แกก็มาขายทุกวันนะคะ
ขายกล้วยทอดมันทอด
ค่ะ
หมดเลย
หมดเลยค่ะ
นี่ยังโชคดีนะที่ขายหมดเพราะว่าเมื่อกี้ยายเจ๋อเกือบจะเป็นลมนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
กำไร100 กว่าบาทเท่านั้นตอนนี้คือมินิที่ต้องจ่ายเนี่ย3เจ้า
ใช่ ใช่
แล้วไหนจะค่าเช่าบ้านค่าเช่าห้องตรงเนี้ยเท่าไหร่ต่อเดือน
2,200
ค่าที่หลานจะต้องไปโรงเรียน
ถ้ามีนะคะแต่ถ้าไม่มี ยายเจ๋อก็ไม่ได้ให้ไปแถมหยุดโรงเรียนอีกต่างหาก
เอาแล้วเวลาให้ไปนี้ให้ไปเท่าไหร่ฮะต่อวัน
40 บาทจะให้ไป
ถ้าหลานๆไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าคุณยายไม่ได้ให้เงินไปแล้วเงี้ยเด็กๆต้องขาดเรียนอย่างนี้ทำไงครับ
โทรไปบอกครูนะคะพอมันไปอีกวันหนึ่งเอายายเจ๋อมีสมมติว่าพรุ่งนี้ยายเจ๋อมีค่ารถค่าลาไปยายเจ๋อให้ไปเขาก็ไปซ่อมครูก็ให้ไปทำซ่อมค่ะ
ครับก็เหมือนไปส่งการบ้านย้อนหลัง
ใช่ใช่
แล้วน้องน้ำหวานเนี่ยขาดเรียนบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะบ่อยบ่อย
อยู่ชั้นม.3 ค่ะ การเรียนก็พอได้ค่ะ ถึงแม้จะขาดเรียนบ่อย เพราะว่าบางทียายเขาก็ไม่มีเงินให้ไปโรงเรียนค่ะ
ถ้าเราท้อไปนะแล้วหลานจะอยู่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไงคือว่าเพื่อให้หลานอยู่รอดได้กินได้ใช้หลานมันโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยให้มันช่วยตัวมันเองและเราก็สอนสั่งมันไปว่ายายลำบากลำบนเนี่ยเพราะพวกหนูนะอดมื้อกินมื้อจริงๆ
ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็น สามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งทาง Nation TV ช่อง 22